เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันรอไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง อย่างที่ลุงเชาเคยบอกเสมอว่า โลกนี้คือบ้านของเรา สองมือเราต้องช่วยกันรักษา จะโทษใครไม่ได้ หากไม่เริ่มที่ตัวเราเองหนา ขยะอาหารมากมาย ถ้าไม่แก้ไขจะเกิดเป็นปัญหาค้างคา มาร่วมกันสร้างสรรค์โลกสวยด้วยใจและกายา ก็หวังว่าเรื่องราวของชูชกโมเดลในวันนี้ จะจุดประกายให้พี่น้องชาวไทยได้หันมาใส่ใจ ปัญหาสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกันมากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีงาม มันเริ่มต้นได้จากตัวเราทุกคนนี่แหละครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง มาบอก เราทุกคนเป็นเจ้าของบ้านเมืองนี้ และเจ้าของโลกใบนี้ วันนี้เวลาของเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนก็หมดลงแล้วนะครับพี่น้อง ลุงเชาขอลาไปก่อน แต่ยังคงอยู่ตรงนี้พร้อมกับข่าวสารและบทวิเคราะห์เชิงลึกแบบเป็นกันเอง เพื่อพี่น้องชาวไทยทุกคน เสียงจากคนคอง เพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม